EnglishWithChanthy today นะคะ วันนี้เจนจะมาสอนแคปชั่นเอาไว้บอกคิดถึงผู้นะคะ โอเคไหม แต่ละประโยคก็มีความเลี่ยนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ พี่ๆก็เลือกเอาโอเคไหม ดูประโยคแรกนะคะ I miss you more than words can say. I miss you more than words can say. ฉันคิดถึงคุณแบบว่าจนบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือ I think of you day and night. I think of you day and night. ฉันคิดถึงคุณทั้งกลางวันและกลางคืน หมายถึงว่าคิดถึงตลอดเวลานั่นแหละนะคะ โอเคไหม หรือ I can't get you out of my mind. I can't get you out of my mind. ฉันแบบว่าเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้เลย อะไรประมาณนี้ประมาณว่าเขาอยู่ในความคิดของเราอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ หรือ I can't stop thinking about you. I can't stop thinking about you. เหมือนว่าฉันหยุดคิดถึงคุณไม่ได้นะคะ ก็พูดได้ หรือ You stole my heart. You stole my heart. คุณขโมยหัวใจของฉันไปแล้ว อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือ Your smile makes me happy. Your smile makes me happy. รอยยิ้มของคุณมันทำให้ฉันแบบว่ามีความสุขก็ได้นะคะ หรือเราสามารถพูดได้ว่า I will stop missing you when we are together again. I will stop missing you when we are together again. ฉันจะหยุดคิดถึงคุณได้ก็ต่อเมื่อที่เราอยู่ด้วยกันอีกครั้งอีกรอบ อะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะพูดได้ว่า I miss you madly. I miss you madly. ใครมาตีกลองตอนที่อัดคลิปเนี่ย <laughs> I miss you madly เหมือนคิดถึงคุณแทบจะบ้าตาย อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือ I can't wait to see you again. I can't wait to see you again. ฉันรอที่จะเจอคุณไม่ไหวแล้ว อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือ I hope I can see you again soon. I hope I can see you again soon. ฉันหวังว่าจะได้เจอคุณอีกเร็วๆนี้นะ ก็พูดได้นะคะ โอเคไหม แค่นี้นะ